สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับอ้วนเตี้ยพาตะลุยนะคะ วันนี้เราจะไปขุดจิโป่มกันค่ะ
วันว่างๆ โอ๊ย ตาต้าถือกล้องก่อนแล้วก็คุยกันก่อนว่าเราจะไปไหน ไปไหนนะ
ไปขุดจิโป่ม
ที่ไหนคะ
ที่ป่าลิง
ป่าลิง <laughs> ไปดู มา เดี๋ยวมาถือ
ป่าลิงไง
อ๋อ พอดีมื้อคืนหลบมาจากในตัวเมืองเนาะค่ะ ขับรถมามืดๆ จอดได้ยินเสียงจิโป่มหลายมื้อคืน <laughs> ก็เลยว่ามื้อนี้ไปจอบเบิ่งค่ะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้มีลูกสาวไปนำค่ะ ลูกสาวพร้อมมากเลย สะพายเป้อย่างคัก เตรียมตัวเข้าป่ากับพ่อกับแม่ <laughs> ไปค่ะ ไป เดี๋ยว ไปฮอดป่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งพาขุดกัน มันสิหมานส่ำใด ไปติดตามกันค่ะ แม่นหยังอะพี่น้อง เข้าป่ามา ว่าสิมาหาจิโป่มนี่ คือว่าพ้ออีหยังนี่
เมื่อกี้เราไปเจอลิงด้วยนะคะ
โอ้ ดอกเห็ดมันคืองามแท้ สุดยอดเลย เดินมาเข้าป่าก็มาพ้อแล้วค่ะ ขวยแรกแหกหมาน
พ้อย่างกายแล้ว
ลูกสาวเป็นคนพ้อ มันบ่พ้ออีก
แม่น โอ้ย ตาดีดีวะ
มีการถามอีก
ลูกพ่อชัด
ๆ ไม่ใช่ ไม่ได้ตาเบิดเหมือนพ่อ อาเฮ็ดปวก
เดี๋ยวก่อน เรายังไม่มีถุงเลยลูก ใส่ถุงเสือแม่ได้บ่ มันคือมีสองห้วยอีก
ฮูหนึ่งฮูปลอม
บ่
นึกว่ามันจะมีสองตัว
ตาจะเข้าไปใกล้หน้าเสียมลูก
โอ้ย ที่เลิกที่ยาวเลย
ตายห่าเลย ไกลปะเนี่ย โอ้ย
โอ้ จะแม่น
ฮูเลิกแฮง
สงสัยจะไปฮอด
พู้นอีกขวยหนึ่งอยู่ข้างหน้า นี่ใบตองปกอยู่น่ะ
โอ้ย
ใบตองปกเหรอ
โอ้ย
อุ้ย เอา เอา ตัวฮูล่างก็มี เอา ฮูหยัง
มันสิหลายแล้วบัดนี้ มันมากเกินไปแล้วนะ
บ่เคยมาขุดป่านี่
ไอ้จิโป้ม
เลิกปานนี้ได้บ่ พอแล้วบ่
โอ้โห พอแล้ว
พอแล้ว ลูกเอา คุบเอาเลย เอาขึ้นมา เอาลูก มันบ่อันนี้ดอก เอามาใส่ อุ้ย ตัวใหญ่ ขนาดเสือกัก ตัวใหญ่ มาใส่ มันสิกัด เอามาใส่
ใส่ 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 ใส่
โอ้ แปลวของนี่
อีหยังวะ ไอเอก ลูกเจ้าแหม
นี่มีอีกตัวหนึ่ง
นั่นนั่นน่ะ
ไหน
มีอีกตัวหนึ่ง
เอาใส่
อีหลี
เอามา เอามา
เอา
เฮ้ยสองตัวสองตัว
บ่หูเรื่อง
หมานหมานหมาน
มาแม่น
พ่อกับลูกตกลงกันดีๆก่อนเว้ย โอเคไปขวยใหม่เนาะ
เพื่อนมีสามตัวตาตา
มาขวยใหม่ อยู่ข้างๆกันเอง
กูอะไรกัหมานเลยสองตัว
ขวยสองอีกได้ไหม คือหูเสียนี่มุ้ย
โอ้ยสิลึกไหล
ออกจากหันให้พ่อหันหน้าไหม ลึกเนาะพ่อเนาะมาทางนี้เนาะ
แมน
ปลานี่บ่เคยขุดค่ะ ปลานี่เพิ่งเคยมา มันเป็นวันว่างเขาก็เลยพาลูกมา เสียสละหู อุ้ย
หูก็เสีย
แต่ว่ามันแข็งลึก
หาง่ายหู
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ลูกจับได้บ่
จับลองจับก่อน
เอาขึ้นมา
ไงวะ ไหนอะ นี่คุบโอ
จับมาใส่เลยเอาทั้งหัวมันลง เอาทั้งหัวมันลงบ่แม่นอันนี้ ถมเนี่ยไอ้
ไอ้ตัวนี้มี
ไปถมเนี่ยลูกไปถมเนี่ย นี่เรียบร้อย ถมพอขุดมันเลิก อุ้ยหูหาง่ายบ่ไอ้เอ้า <laughs> บ่ได้ทายหยังเลยควายนี่สุดยอดแห้งค่ะพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่อีกต่างหาก
โอ้ มีหูอีกลงอีกบ่
มีหูอีก
เนี่ยรุ่นเบิ่งเนาะ
ล้วนล้วนล้วน
ตาตาอย่าไปเฮ็ดน้ำพอแต่ลูก
หนูไปคุยนู้นก่อน
นี่โอ้ หูยังอีกยาวเลย
บ่ หรือว่า
แม่ไหนขวยที่แม่
เดี๋ยวเจออยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
มันคือนี่บ่อ้ายเจ้าก็นั่งคุกเข่าเลยบ่เนี่ย
เขาก็มาเหมือนกันกับเรา
เจอไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลุ้นเบิ่งก่อน อันนี้คือลองเบิ่งเด้อค่ะเพราะว่า พอแต่เปิดไปแล้วก็พอแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ามันมีหูลงไปข้างล่าง ก็เลยอยากวัดดวงเบิ่งว่ามันมีอีกบ่เนาะอ้ายเนาะ
แมนเพื่อนหมานเด้
พอบางเทื่อมันก็อยู่สองตัวนะคะ
ตัวผู้กับตัวแม่มันอยู่น้ำกันเด้
มีบ่อ้ายสุดบ่
มีดิ
มีอีหลีบ่
นั่น อีหลี
ว้าวมาอีหลีพี่น้อง
โอ้มาปลานี่หมานอีหลีเด้
หูละสอง
หูละสองสองหูเลย
ให้พ่อจับเลยลูก
คุบเอ้ยคุบเอ้ยคุบเอ้ย หาหมีมึง
<laughs> มันไปแล้ว
ดี
จับทั้งหัวมัน จับหัวมันแล้วเอาหัวมันมาใส่ สาวน้อย กู <laughs> เอาทั้งหัวมันลง เออ โอเค เอาเสียมมา นั่นดิ เออ มาลูกมา โอ้ย หมานเห็ดอีกแล้ว เห็ดเขาไข่อีกแล้วดอกหนึ่ง หัวหันกระเพาะดอกหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง เพื่อได้ปนอยู่ได้นี่เนาะ นี่อีกค่ะดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดกำลังโผล่เว้ย เห็ดน้ำหมอกเนาะอ้ายเนาะ นี่ เขาไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ย อ้าย มันเลิกแฮงบ่อ้าย บ่ทันพ้ออยู่บ่
มันแบ่งเป็นสองฮูก็เลยขุดเบิ่งทั้งสอง
โอ้ ส่วนมากมันมักเฮ็ดสองฮูบ่ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ไป ไอ้อ้าย พ้อแล้วบ่ ควายนี่
พ้อ
โอ้ย มา มา มา
มันมา เอา
สับ
อุ้ย มันสับก้นแล้ว บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาไปดึงขี้คือเก่า มาลูกมา เอามาใส่
พ่อดึง จับไว้พ่อดึง จับตัวมันไว้
จับแล้ว
จับตัวมัน
โอ้ย อีหยอง เอามาใส่ ไป
ขอตัว
โอเค ได้แล้วบ่อ้าย บ่แม่นมันเข้าเงาไม้บ่
มันเข้าเงาไม้ที่ตัวมันได้เหรอ
เอา ได้แล้ว โอ้ โอเค อู้ ตัวใหญ่บ่อ้าย
ตัวผู้ใหญ่
ใส่ ใส่ มา หวยไหม พ้อแล้วบ่อ้าย
พอ สับเลย
ฮะ สับอีกแล้ว
มันเลิกแฮง
โอ้ย ตาตา พ่อสับมันเลย ไม่เป็นไร เราก็ไปทอดกิน ไปค่ะ ว้าย พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง โหได้ เอียงมีฮูต่อบ่
บ่ คือจังเห็น
เห็นคือจังมันอุดฮูน่ะนะแม่ นั่นน่ะ เออ คือบ่ บ่แม่นบ่ ไป ไป
เรามาดูคุณตาเตี้ยกันค่ะ ตาเตี้ย คุณตาเตี้ยอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ เจอไหม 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 อ้าว นี่ค่ะ ไปกัน ไปกันค่ะ
แล้วค่ะ ตัวหนึ่ง โอ้ ได้บ่หลายปานใด เพราะว่ามันเป็นป่าใหม่เนาะ มันฮูเลิกโพด เฮามาตอนอันนี้แล้วเนาะอ้ายเนาะ เอาลองเบิ่งอีกอันหนึ่ง แบบเลิกแท้ๆ เอาค่ะ ในที่สุดก็พอแล้ว
ขอฮูตื้นแบบนี้ก็ไข่ตัว
เออ มันมีแต่ฮูเลิกๆโพดเนาะอ้ายเนาะ ไป โอ้ลูกไปทั้งทีลูกตาตามาลูกมา เอาค่ะพี่น้องกลับมาเบิ่งผลงานกันบัดนี้
ตอนนี้นะคะเราต้องขอตัวกลับก่อนเพราะว่าเหนื่อยมาก
<laughs> ไม่ดูผลงานก่อนดูผลงานก่อนเนี่ยมีแมงงองแงงมานํกับยังสีละครับพ่อแม่พี่น้อง งองงองแงงแงงแงงอยู่นี่ <laughs> ไม่ใช่สิเมือสิเมือ
ทุกคนทายมานะคะว่าเราขุดกี่หลุม
หลายหลุมสิลูกเอามาให้คนดูก่อนไม่ใช่จะไม่ให้เขาทายอะไรล่ะ
ขุดกี่หลุม ที่มาถ่าย <laughs> มาดูกันนะคะอ้า
นี่ค่ะ
ว
ได้บ่หลายค่ะได้20กว่าตัวนี่ล่ะ
เหลือ 21แล้วนะคะ
เพราะว่า ลูกสาวเพิ่นอยากนอน อยากนอนหาเรื่องอะนะ เอาค่ะจังไหนกะตาตาฝากพ่อแม่พี่น้องเราฝากอะไรนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ
เพจอะไรคะ
เพจอ้วนเตี้ยพาตะลุยค่ะ
ฝากทุกท่านด้วยนะคะบอกสิ
ฝากทุกๆท่าน
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
<laughs>
เพจเล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับมื้อนี้กะ
ช่วยกดเร็วๆหน่อยได้ไหมคะจะได้ครบ100,000ค่ะ
<laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูกไม่เป็นไร เอาค่ะลูกสำหรับมื้อนี้กะ ขอลา
ขอตัว ไปก่อนนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากค่ะ
เอา สวัสดี สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ